ช่วงอร่อยทุกที่กับโกกิ วันนี้เรายังอยู่กันที่ฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์นะครับ กับภาพบรรยากาศของกิจกรรม อร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้คุณผู้ชมทุกคนได้เข้ามาร่วมสนุกในการแข่งขันการทำอาหาร โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของโกกิ จะสนุกแค่ไหน เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
เข้าสู่ในช่วงของอร่อยทุกที่กรอบทุกคำกับโกกิ คณะกรรมการของเราทั้ง สาม ท่านคุณชัมบดลชมเชิงแพทย์ คุณมาลีนาจงเลิศเจษฎาวงศ์ chef ประจวบนิรังสรรค์ เชิญเลือกได้เลยฮะ เอาละครับ ลาบไก่ทอด ส้มตำแครอททอด ยำผักบุ้งกรอบ ทอดมันเต้าหู้ ถ้าพร้อมแล้ว let's go
และตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันคนที่ สอง คุณโจอี้ นักศึกษาที่กำลังตามหาความฝันในการเป็น chef ซึ่งได้รับโจทย์เป็นส้มตำแครอททอดครับ ได้โจทย์ปุ๊บก็มุ่งหน้าไปซื้อวัตถุดิบที่ต้องใช้แล้วล่ะครับ
มีแครอทไหมครับ แครอทหนึ่งมะเขือเทศครับ มะนาวลูกเท่าไหร่ครับ
ลูกละสามบาท
พริกนี้ครับ แล้วก็แป้งโกกิครับ ได้แครอทครับ แล้วก็มะเขือเทศพริกมะนาว ครบแล้วครับ พร้อมทำแล้วครับ
หลังจากที่คุณโจอี้เลือกซื้อของครบเรียบร้อยนะครับ ก็ลงมือฝานแครอทเป็นแผ่นบางๆครับ จากนั้นก็มาจัดการเตรียมเครื่องส้มตำหลวงพระบางกันต่อเลย และตอนนี้คุณโจอี้ก็นำแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดตราโกกิมาผสมกับน้ำเปล่า ตามสัดส่วนที่ระบุในหลังซองเลย ด้านหลังเขามีบอกอยู่แล้ว
โอ้ใช่
อัตราส่วนแป้งหนึ่งซองน้ำเท่าไหร่ครับผม
แค่คุณใส่ให้มันถูกต้องตามปริมาณที่เหมาะสม
ถูกต้อง กรอบอร่อยแน่นอน จากนั้นคุณโจอี้ก็เอาแครอทที่ฝานไว้ลงมาชุบแป้งทอดครับ และตอนนี้นะครับคุณโจอี้ก็จัดจานเรียบร้อยครับกับเมนูส้มตำแครอททอดครับ โอ้โห น่ากินมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็พร้อมให้คณะกรรมการของเราได้ชิมแล้วล่ะครับ
ส้มตำแครอททอด
ส้มตำจะเป็นตำหลวงพระบางครับ เอาเส้นมาแล้วก็ราดน้ำส้มตำครับ จิ้มลงไปในน้ำเลยก็ได้
จะจิ้มลงไปก็ได้
ขอบอกว่าอร่อยอีกแล้วนะครับ
ครับ
ตำหลวงพระบางเป็นเมนูที่ท็อปฮิต เราชอบไอเดีย การประยุกต์เอาแครอทมาใส่บาง แล้วก็มาชุบแป้งทอดนี่เก๋มาก
ครับ
ในภาพรวมคือแป้งก็ยังกรอบอยู่ ส่วนของน้ำยำอันนี้ก็จัดจ้านอีกเหมือนกันครับ
อืม ส้มตำแครอททอดคุณโจอี้
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรายังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีก สอง ท่านกับ สอง โจทย์เมนูจากโกกิ สัปดาห์หน้าเรามาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าเมนูไหนจะกรอบอร่อยถูกใจคณะกรรมการของเรามากที่สุด พร้อมกับคว้าเงินรางวัลของเราไปได้ ติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะครับ